ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดู วิธีการต่อเติมบ้านนะครับ บ้านหลังเดิมจะเป็น บ้านสไตล์โมเดิร์น นะครับ วันนี้แดดร้อนมากนะครับ ถ่ายร้อนๆ อันนี้ผมจะต่อออก ข้างๆนี่ครับ ข้างบ้าน บ้านทรงนี้ นะครับ ผมจะต่อออก ใน รูปแบบที่ ทรงคล้ายๆเดิม นะครับ คือ ข้างหน้าเนี่ย จะแหงนขึ้นนะครับ แล้วก็ slope ไป แต่ว่าอยู่คนระดับกัน นะครับ มันจะได้ดูเข้ากัน ตอนแรกว่าจะ slope แบบ เอียงเทลงมานะครับ มันประหยัดก็จริงแต่ว่า มันจะดูไม่เข้ากันนะครับ เพราะว่าข้างหน้าของผมมัน slope ไปทางซ้ายแล้ว ถ้าครั้งนี้ slope มาทางขวามันก็ จะดูไม่สวยฉะนั้นจะทำทรงให้มัน เหมือนกับตัวหลังใหญ่นะครับ ให้มัน เงยหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็ slope ไปข้างหลัง ในระดับเดียวกันนะครับ วันนี้ผมมี อุปกรณ์อันนี้นะครับ จาก ที่ไปรับงานครั้งก่อน แล้วก็ เขาให้มานะครับ ก็เก็บสะสมมา กับหิน ทรายยังไม่มีก็ต้องไปซื้อ แล้วก็จะมี เสานะครับ เสาอันนี้เสาเป็นเสาเก่า เป็นเสา ไฟฟ้านะครับซึ่งไม่มีตีน เนี่ยถอนออกมารื้อออกมา ครับ แล้วผมก็จะ ขุดหลุมวันนี้นะครับ นี่ ผมจะต่อจากชายข้างๆบ้าน นะครับ ชุดตรงนี้ ออกมานะครับ อันนี้ ผู้ช่วย2คน อันนี้เหล็กผมซื้อมาแล้วนะครับ วันนี้ผมเตรียมเหล็กโดย ใช้เหล็ก ไม่ใช่เหล็กกาวาไนนะครับ <coughs> ยาว6 เมตร วันนี้ คงจะตีผังนะครับ ตีผัง แล้วก็น่าจะทาสีได้ อุปกรณ์นะครับ